ลาชเทวธิดาแม้เป็นเทพธิดาก็ยังต้องการบุญ นางราชะเป็นกุลธิดาคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ ได้มีโอกาสถวายทานด้วยข้าวตอกแด่พระมหากัสสปะ แต่ในขณะที่กำลังปลื้มปีติในบุญกุศลอยู่ก็ถูกงูกัดตาย ไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ แล้วก็คิดตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อยากได้บุญเพิ่มเพราะได้เห็นแห่งผลบุญแล้วจึงลงมาจากสวรรค์ ไปดูแลรับใช้ปัดกวาดทำความสะอาด ที่อยู่ที่พักของพระมหากัสสปะ เมื่อพระเถระรู้เข้าก็ขับไล่นางเพราะเป็นการกระทำที่ไม่สมควร นางเทพธิดาจึงร้องไห้เสียใจ รู้ถึงพระบรมศาสดาได้เมตตาเทศนาธรรมแก่นาง จนนางได้บรรลุโสดาบัน ชีวิตที่เกิดมาแล้วไม่ว่าจะเกิดมาเป็นอย่างไรฐานะใดๆก็ควรหมั่นทำบุญไว้ เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ในโลกนี้ก็ต้องมีสมบัติไว้ใช้สอยเลี้ยงดูตามแบบอย่างสมบัติในโลกมนุษย์ ในโลกหน้า ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาก็ต้องไปใช้สมบัติของเทวดา ถ้าหากมีบุญแล้วจะเกิด แห่งหนตำบลใด ความสุขก็ตามติดตัว เราไปในที่นั้นๆแม้ได้การทำบุญกับเนื้อนาบุญเพียงครั้งเดียวก็สามารถไปสู่สุคติได้ ดังเรื่องของนาง ลาชเทวธิดา เทพธิดาเข้าตอก ในสมัยพุทธกาล ท่านมหากัสสปะอยู่ที่ ปิปลิคูหา อันเป็นที่อาศัยของท่าน ได้เข้านิโรธสมาบัติ เมื่อครบกำหนด7 วัน ท่าน พระมหากัสสปะก็ออกจากฌาน เมื่อออกจากฌานแล้ว ก็มานั่งตรวจดูว่าเวลานี้จะมีใครบ้างเนาะ ที่จะสงเคราะห์เราด้วยอาหาร มีบ้างไหม ในขณะนั้นท่านก็อาศัย ทิพ จักขุญาณของท่านตรวจดูก็ทราบว่าหญิงที่รักษานาข้าว สาลีคนหนึ่ง เธอเด็ดรวงข้าวสาลีทำเป็นข้าวตอกเก็บเอาไว้เพื่อจะกิน ท่านพิจารณา ต่อไป ว่า หญิงคนนี้จะมีศรัทธาหรือไม่หนอ คือดูว่าใครเขามีอาหารบ้างดูว่าเขามีอาหารแล้วก็ดูจิตใจของเขา ว่าเขาจะมีศรัทธาสงเคราะห์ท่านไหม ท่านก็ทราบด้วยอำนาจ ญาณคือ ญาณอันเกิด เป็นทิพย์ที่เรียกว่า ทิพ จักขุญาณ หญิงคนนี้จะมีศรัทธาหรือไม่หนอก็ทราบว่ามีศรัทธา ที่รู้ก็เพราะว่าทราบจากญาณของท่านที่เรียกว่า เจโตปริยญาณ จึงได้ใคร่ครวญต่อไปว่าแล้วเธอจัก อาจเพื่อจะสงเคราะห์แก่เราหรือไม่หนอ ก็ทราบว่ากุลธิดา เป็นหญิงที่ มีความกล้ากล้าที่จะอดอาหาร เธอมีจำกัดเธอเตรียมไว้เพื่อ ชีวิตของเธอแต่ว่าเธอจะกล้าไหม ที่จะถวายพระ ท่านก็ทราบว่าเขามีศรัทธาและ เขากล้าสละทรัพย์ สินส่วน นั้นเป็นประโยชน์ แก่พระ เพื่อ เป็นประโยชน์ แก่ส่วนตัวด้วย คือเป็นบุญเป็นกุศลท่านทราบว่ากุลธิดาเป็นหญิงที่มีความกล้าจาก การทำสงเคราะห์เรา ก็แลในการเมื่อทำแล้วดูต่อไปว่า ถ้าเขาทำบุญครั้งนี้แล้วก็ จะได้สมบัติเป็นอันมาก เมื่อท่านทราบแล้วจึงได้ ครองจีวรถือบาตรในเวลา ที่จะไปมันไกล ก็เหาะไปก่อนเวลา ก่อนจะเห็น ใกล้ทางเกรงว่าคนจะเห็นก็ลงเดิน เดินแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ใกล้ๆกับนาข้าวสาลี ที่นาง ราชเทวธิดา สำหรับ กุลธิดาพอเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใส มีสรีระอันปีติ5ประการ ถูกต้องแล้วคือ 1. ขนพองสยองเกล้า 2. น้ำตาไหล 3. ร่างกายยกโคลง 4. ตัวสั่นเหมือนลอยขึ้นไปบนอากาศ 5. มีอาการซับซ่านสู้ซ่า มีตัวเบา ปิติ5ประการนี้ปรากฏแก่นางเกิดเป็นธรรมปิติ ที่มีความสำคัญเป็น คุณใหญ่ จึงได้กล่าววาจาปราศัยนิมนต์พระคุณเจ้าว่า ขอพระคุณเจ้านิมนต์หยุดก่อน เถิดเจ้าค่ะ เมื่อพระมหากัสสปะยืนหยุดอยู่แล้วเธอจึงถือข้าวตอกที่มีอยู่ในขัน นำไปโดยเร็ว แล้วก็เกลี่ย ใส่ลงไปในบาตร ของพระมหาเถระ ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์เมื่อกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้ว ทำความปรารถนาว่า ธรรมใดที่พระ ผู้เป็นเจ้าบรรลุแล้ว ขอฉันได้ มีโอกาสบรรลุธรรมนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ สำหรับพระเถระก็ได้ทำอนุโมทนาว่า เอวังโหตุ ความปรารถนาอย่างนั้นจงสำเร็จฝ่ายนางไหว้พระเถระแล้ว ก็นึกถึงทานที่ตนให้แล้ว ก็กลับไปด้วย ทำปีติใหญ่ ดีใจว่าบางครั้งเราพบพระ แต่เราก็ไม่มีของ อยากจะใส่บาตร ก็หาอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นคนรับใช้เขา บางครั้งเรามีของ เราก็ไม่พบพระ วันนี้บังเอิญ พบพระ แล้วก็เป็นพระมหากัสสปะ เป็นพระที่มีความสำคัญรู้จักกัน มากในดินแดนแถบชายป่า เพราะว่าท่านเป็นนักธุดงค์นางปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมาก ขณะที่เดินไป ในระหว่างทางที่นางเดินไป บนคันนาอาศัย ที่ทำปิติคิดว่าวันนี้เรา มีโอกาสได้ถวายพระด้วยข้าวตอก เรามีอยู่เพื่อชีวิตเพราะว่าข้าวตอกนี้เรามีอยู่นิดเดียว เพื่อประทังชีวิต ในขณะที่เขาจะนำข้าวมาให้เรา ช้าไป ถ้าเราหิวเราก็ ประทังกายไว้ ก่อนด้วยข้าวตอกนี้ ความปลื้มปิติยินดีปรากฏขึ้นด้วยความดีใจเลย ไม่ได้ดูว่าเวลานั้นมีงู พิษ ที่มีพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่ง มันนอนอยู่ในรูแห่งหนึ่ง ใกล้ๆทาง เมื่อนางเดินมาพลางนึกถึงความดี คือทานที่ได้ถวาย ใน นั้นพลางดีใจ ไม่ได้สังเกตพอมาถึงตรงนั้นเจ้างูมันก็เลื้อยออกมาจากรู กัดให้นางล้มลง ในที่นั้นเอง เพราะอาศัยที่นางมีจิตเลื่อมใสปลื้มใจในทาน ที่ได้ถวายพระมหากัสสปะ ก็ตายในที่นั้น เมื่อตายแล้ว ก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวโลก มีวิมานทองคำประมาณ30 โยชน์มีอัตภาพประมาณ3 คาวุต ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง มีสภาพเหมือนกับหลับแล้วตื่นขึ้นมา แวดล้อมด้วยนางอัปสรตั้ง 1,000 คน ด้วยอำนาจบุญบารมี ประตูวิมานประดับไปด้วยขันทองคำ เต็มไปด้วยข้าวตอกทองคำห้อยเป็นระยะอยู่ นางจึงได้ตรวจดูสมบัติในวิมานของตนใคร่ครวญด้วย ทิพจักษุว่า เราทำสิ่งใดหนอจึงได้สมบัตินี้มา ทิพยสมบัตินั้น เป็นของมีค่ามากนางก็ทราบด้วยอารมณ์จิตที่เป็นที่ว่า สมบัตินี้เราได้มาแล้วเพราะผลแห่งข้าวตอกที่เราถวายแด่พระผู้เป็นเจ้ามีนามว่า พระมหากัสสปะ นางก็คิดว่าเราได้สมบัติถึงป่านนี้ เพราะกรรม นิดหน่อยเท่านั้นในบัดนี้เราก็ไม่ควรประมาท ผลที่เราได้มานี้ มาจากข้าวตอกขันเดียวเท่านั้นลงทุนน้อยแล้วก็ได้สมบัติเป็น ของใหญ่ แต่ว่าเราไม่ควรประมาทเราจะทำวัดปฏิบัติ แบบพระผู้เป็นเจ้า ทำ ทิพยสมบัติของเรานี้ให้ ความถาวร นางจึงได้ถือไม้กวาดและ กระเช้าสำหรับ เทมูลฝอยที่สำเร็จไปด้วยทองคำไปกวาดบริเวณของพระเถระ แล้วตั้ง น้ำใช้น้ำฉันแต่เช้าตรู่ เมื่อพระเถระเห็นเช่นนั้นก็มีความสำคัญว่า กิจที่ทำนั้นมัน จะเป็นใครเนาะเราอยู่คนเดียว บางทีจะเป็นอาการที่ทำให้ จากภิกษุหนุ่มหรือสามเณรบางรูปที่มาทำเราไปบิณฑบาตแต่เช้า ภิกษุหนุ่มที่อยู่ใกล้ๆ เป็นนักธุดงค์หรือสามเณรมาทำให้กระมัง แม้ในวันที่สองนางก็ทำอย่างนั้น ฝ่ายมหาเถระก็มีความสำคัญเหมือนเดิมแต่ทว่าในวันที่สาม พระเถระ ได้ยินเสียงไม้กวาดของนาง และแลเห็นสว่างแห่งสรีระ ฉาย เข้าไป ในช่อง ลูกดาน จึงได้เปิดประตูออกมาแล้วถามว่านั่นใครมากวาดอยู่ นาง ลาชเทวธิดาจึงกล่าวว่า ท่านเจ้าข้าดิฉันเอง ผู้เป็น อุปถายิกาของท่านชื่อว่า ลาชเทวธิดา พระเถระกล่าวว่า อันอุปัฏฐายิกาของเรา ผู้มีชื่ออย่างนี้ดูเหมือนจะไม่มีนะ ฉันไม่เคย มีผู้หญิงชื่อนี้มาเป็น ผู้อุปถากฉันเลย นางจึงกล่าวว่าท่านเจ้าข้าดิฉันเป็น ผู้รักษานาข้าวสาลีถวายข้าวตอกแล้วแด่พระคุณเจ้า สมัย ที่ไปบิณฑบาตคราวนั้นมีจิตเลื่อมใส กลับไปถูกงูกัดตาย ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ท่านเจ้าข้า ดิฉันคิดว่า สมบัตินี้เราได้มาเพราะอาศัย พระผู้เป็นเจ้าแม้ในบัดนี้เราจักทำวัดปฏิบัติแก่ท่าน ทำสมาบัติให้มั่นคงจึง ได้มาทำอย่างนี้ เจ้าค่ะ พระเถระจึงกล่าวว่าทั้งวันนี้ทั้งวันซืนนี้ เจ้าคนเดียวกวาดที่นี่ใช่ไหม เจ้าคนเดียวที่มาตั้งน้ำ ใช้ตั้งน้ำฉันที่นี่ใช่ไหม นางตอบว่า ใช่เจ้าค่ะ พระเถระจึงได้กล่าวว่านี่เธอหลีกไปเสียนะ ไปเสียจากที่นี่ นางราชเทวธิดา วัดปฏิบัติก็ทำแล้ว จึงเป็นอันว่าทำแล้วหมายความว่า ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเธออย่าเข้ามายุ่งนะเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิง เราเป็นพระอยู่คนเดียวในป่า ถ้ามีใครเขามาเห็นมันจะไม่ดี กรรมใดที่ทำไปแล้ว เป็นกุศลก็ได้บุญแล้ว ก็แล้วกัน ไปนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป จึงอย่ามาที่นี่อีก นางจึงกล่าวว่าพระคุณเจ้าคะ อย่าให้ดิฉัน ฉิบหาย ได้เลยพระเจ้าค่ะ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดิฉันทำวัดปฏิบัติแก่ พระผู้เป็นเจ้า เพื่อทำสมบัติของฉันให้มั่นคงเถิด เพราะมีทิพยสมบัติจากความดีอันน้อย พระเถระไม่ยอม จึงได้บอกว่านางนี่เธอจงไปนะ ถ้าขืนอยู่เราจะแย่เพราะว่าเราเป็นพระ ถ้าอยู่ไม่ได้ประเดี๋ยวบรรดา ธรรมกถึกทั้งหลาย นั่งจับพัด วิจิตแล้วกล่าวโทษเรา เจ้าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้จงไปเราเห็นใจท่าน แต่การมุ่งดีแบบนี้มันเป็นโทษบรรดา กับบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่านางอ้อนวอน เป็นประการใดก็ตาม พระมหาเถระก็ยอมไม่ได้นาง ร้องไห้แล้วก็กลับไป พระเถระคิดว่านางเทพธิดาถ้าไม่เชื่อถ้อย ฟังคำของเราเราจะ ปรบมือ แล้ว ให้ไปเสีย แต่นางไม่ทำแบบนั้น นางเป็นคนดีคร่ำครวญอยู่แล้วเพราะ ความอาลัยหวังจะสร้างความดี ให้มากขึ้น ก็ลากลับไป เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรม ศาสดาประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงสดับเสียงนางราชเทวธิดาร้องไห้ ทรงแผ่พระรัศมีประดุจประทับ อยู่เฉพาะหน้าของนาง แล้วตรัสว่า เทวธิดา การทำความสังวรนั่นเทียวเป็นภาระของกัสสปะ บุตรของเรา แต่การ กำหนดว่านี้เป็นประโยชน์ของเราแล้วมุ่งกระทำบุญย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการด้วยบุญ ด้วยว่าการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุขอย่างเดียว ทั้งในภพนี้และภพหน้า ดังนี้เมื่อจะสืบ อนุ สนธิพระธรรม เทศนาจึงตรัสพระคาถาว่า ถ้าบุรุษพึงทำบุญไซจึงทำบุญนั้นบ่อยๆพึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าความสั่งสมบุญเป็นเหตุให้เกิดสุข เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงโปรด ที่นางเสียใจเลยเตือนนางบอกว่าภารกิจที่พระมหากัสสปะ ทำนั้นถูกต้องแล้วคือการอยู่โดยเฉพาะ โดดเดี่ยว จะมีผู้หญิงอยู่ด้วยจะเป็นเทวดาหรือใครก็ตามย่อมเป็น ความไม่ดี ชาวโลกเขาติเตียนเธอจงหลีกไป แต่ว่าจิตเธอตั้งใจทำบุญนั้นเป็นความดีจงทำต่อไปแต่ว่าอย่าให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายผิด พระวินัย ก็แล้วกัน ชีวิตคนเราเมื่อเกิดมาแล้ว ควรเร่งสร้างความดีเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตาย ในวันไหน และจะตายที่ไหนหรือจะตาย ในวัยใด บางคนแม้เป็นเศรษฐีแต่ก็ต้องมาตายอนาถ ข้างถนนก็มี สำหรับชีวิตของคนที่ไม่ได้ทำความดี เอาไว้ก่อนตายย่อม มีใจหวั่นไหว หวาดหวั่นกลัวผิดกับคนที่ทำความดีเอาไว้ย่อมไม่หวั่นไหว เพราะได้เตรียมตัวมา ก่อนล่วงหน้าแล้ว พร้อมเสมอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงบุคคลผู้ไม่ประมาทในชีวิตเอาไว้ใน อัครสูตรว่า ด้วยความไม่ประมาทชีวิตของมนุษย์เปรียบด้วย เป็นของเล็กน้อยรวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมากบุคคลพึงรู้ด้วยปัญญาพึงทำกุศล พึงประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีหรอก สัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตาย 1. ฟองน้ำ ในแม่น้ำ 2. รอยขีดในน้ำ 3. แม่น้ำที่ไหลจากภูเขา ไม่มี ขณะไม่มีเวลาหรือชั่วครู่ที่จะหยุด 4. ก้อนเคลา 5. กระทะเหล็กที่ถูก เผาไฟย่อมหดหาย 6. แม่โคที่จะถูกฆ่า ภิกษุทั้งหลายนั่งโคนไม้นั่งเรือนว่างเธอทั้งหลายจงเพ่งฌานอย่าประมาท อย่าเป็นผู้ วิปฏิสารความร้อนใจ ในภายหลังนี้เป็น อนุสาสนีของเราเพื่อเธอทั้งหลาย บทสรุป เทพธิดาข้าวตอกได้เห็นผลแห่งบุญ เมื่อ ยามที่ตนละโลกไปแล้วจึงได้ทราบว่าบุญนั้นสำคัญอย่างไรเทวดาจำเป็นจำนวนมากก็คิดอย่างเธอเช่นเดียวกัน คนในโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นสมบัติในเทวโลกจึงไม่รู้ว่าบุญนั้นสำคัญอย่างไร จึงมักประมาทในชีวิตกันมากแต่สำหรับเทวดาผู้ได้เห็นทิพยสมบัติ ผู้ได้เสวยสมบัติที่เกิดจากบุญของตนแล้วย่อมรู้ดีว่าบุญนั้นสำคัญเพียงไหน ในการทำบุญ ของเทพธิดาเพียงครั้งเดียวในชีวิต นั้นเมื่อเทียบกับเทพองค์อื่นๆดูช่าง ดูน้อยนิด ประหนึ่ง แสงหิ่งห้อยกับดวงตะวันทำให้เธอจึงปรารถนาความสมบูรณ์มั่นคง แห่งชีวิตสวรรค์ แต่อนิจจาคนเราเมื่อตายแล้วโอกาสที่จะ ได้ทำอย่างนี้ ก็แทบจะไม่มีแล้วและเป็นภาวะที่ทำได้ยากดังนี้เราท่านทั้งหลาย ยังมีลมหายใจ ให้ ดูเธอเป็นตัวอย่าง อย่าให้ต้องมาเสียใจภายหลังว่ารู้อย่างนี้อย่างนี้ต้อง ถึงตอนนั้นก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ดังนั้นเราจึงควรหมั่นสั่งสมบุญเพราะเป็นเหตุ นำความสุขและความสำเร็จมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า